ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออโต้รีวิวฮับศูนรวมรีวิวรถยนต์ที่น่าเชื่อถือที่สุดสำหรับคนรักรถทุกคนก่อนจะไปชมรีวิวในวันนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปรีวิวรถใหม่จากเราวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ Honda HRV SUV 2026รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมดีไซน์สปอร์ตรูราและเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ยกระดับมาตรฐานของรถ SUV ขนาดกลางไปอีกขั้น ฮอนด้า HRV 2องพมาพร้อมการออกแบบภายนอกใหม่ทั้งหมดที่ดูฉกเฉี่ยวและทรงพลังมากขึ้นด้านหน้ามีชุดกระจังหน้าใหม่ดีไซน์เรียบหรูไฟหน้าเหล็ทรงเพรียวให้ความรู้สึกสปอร์ตและเส้นสายตัวถังที่คมชัดช่วยเพิ่มมิติให้รถดูมีพลังมากขึ้นด้านท้ายติดตั้งไฟเลดแบบเชื่อมต่อทั้งสองฝั่งให้ความรู้สึกพรีเมียมทันสมัยตัวรถมีขนาดกว้างและยาวขึ้นเล็กน้อยทําให้มีพื้นที่ภายในห้องโดยสารกว้างขวางยิ่งขึ้นภายในห้องโดยสารฮอนด้าให้ความสําคัญกับความสะดวกสบาย และเทคโนโลยีระดับสูงวัสดุตกแต่งคุณภาพดีพร้อมไฟ Ambient Light ให้บรรยากาศรูราแผงหน้าปัดดิจิทัลขนาด10.2นิ้วและหน้าจอสัมผัสกลางขนาด12.3นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายเพิ่มความสะดวกให้กับผู้ขับขี่มีที่ชาร์จไแบบร้สายพอร์ต USB-C หลายจุดและลำโพงร,ระดับพรีเมียม10จุดเพื่อประสบการณ์ความบันเทิงในรถยนต์ที่สมบูรณ์แบบบอกหลังสามารถปรับรูปแบบได้ด้วยระบบ Magic Seat เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของได้ตามต้องการ ด้านสมรรนะหอนได้ HRV 2,026มาพร้อมเครื่องยนต์ให้เลือกหลายแบบรุ่นยอดนิยมคือเครื่องยนต์เบนซินเทอร์1.5ลิตรกำลังประมาณ180แรงม้าจากคู่กับเกียร์อัตโนมัติ CVT เพื่อความนุ่มนวลและประหยัดน้ำมันนอกจากนี้ยังมีรุ่นไฮบริดแบบ e-HRV e ที่ประสานเครื่องยนต์ ATK i n s o n c YCLE 1.5ลิตรกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้แรงบิดสูงประหยัดเชื้อเพลิงและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ด้านการขับขี่ HRV 2026ให้ความรู้สึกมั่นคงด้วยช่วงล่างที่ปรับปรุงใหม่พวงมาลัยแม่นยำและระบบขับเคลื่อนสีล้อในบางรุ่นเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทุกสภาพถนนมีโหมดการขับขี่3แบบได้แก่ Eco, Normal และ Sport ให้เลือกตามสไตล์ของผู้ขับด้านความปลอดภัย Honda HRV 2026มาพร้อมเทคโนโลยี Honda s สินสิ g รุ่นล่าสุดเช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบ ช่วยรักษาเลนระบบเตือนจุดอับสายตาร,ระบบเบรกป้องกันการชนและกล้องรอบคัน3 6 0องศาเพื่อเพิ่มความปลอดภัยสูงสุดให้กับทุกการเดินทางโดยรวมแล้ว h อ n d a HRV SUV 2026เป็นรถที่ผสานดีไซน์สปอร์ตเทคโนโลยีทันสมัยความปลอดภัยและความสะดวกสบายไว้อย่างลงตัวเหมาะกับผู้ที่มองหารถ SUV ขนาดกลางที่ตอบโจทย์ทุกด้านอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์และกดติดตามช่องออ t โตรีวิวฮับเพื่อรับชมรีวิวรถใหม่ๆและข่าวสารวงการยานยนต์ก่อนใคร